สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่องของ TatumRack ครับร้านติดตั้งแร็คหลังคาครับผม วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งครับพาทุกท่านมาดูนะครับ ตัวรถจอคอนดักตัวนี้ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับ หน้าเท2 step นะครับ ขนาด 1.20 คูณ 1.10 ครับ ตัวนี้กว้าง 1.10 ไม่ต้องใช้คานนะครับ เราใช้ขาจับจับเข้าไปตัวที่ตัวแร็คหลังคาได้เลยนะ ด้านหน้าก็จะมีตัวติดไฟชีตในอนาคตนะครับ เหมือน awning ตัวไฟชีตนะก็สามารถใส่ร่องนี้ได้เลยครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีตัวติดไฟชีตมาให้ด้วยด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวติด LED bar ด้านหลังนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดไฟเพิ่มนะครับ ด้านหน้า เราจะมีตัวสำหรับใส่ตัวแฟริงตัดลมไปให้ด้วยครับ มีมารออยู่แล้วครับ ไม่ต้องมาเจาะแร็คนะครับ ครบหมดทุกอย่างแล้วครับ ใส่แล้วหล่อๆแบบนี้เลย ครบชุดครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ใส่ติดตั้งบน Honda Jazz หรือรถรุ่นต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0832386984 ครับผม แล้วกลับมาดูคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านมาดูรถอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ